สวัสดีครับ ผมบ๊วย บ่อวินครับ วันนี้จะมาเปิดกระเป๋าที่คาดเอว เวลาวิ่งให้ดูนะครับว่าในนี้มีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่เปิดมาเจอก็คือ ตัวล็อกเข่านะฮะ เพราะว่าอายุเยอะและน้ำหนักเยอะ ก็จะมีปัญหาเรื่องเข่าเป็นประจำ หมอก็แนะนำว่าให้ล็อกเข่าไว้นะครับ โดยเฉพาะเป็นรุ่นนี้นะฮะ หมอแนะนำมาว่าให้เป็นรุ่นสายคาด เพื่อเลือดลมจะจะได้เดินจะได้เดินดีนะครับ ถ้าเป็นที่รัดทั้งชุดอ่าก็จะทำให้เลือดลมวิ่งไม่ดีแล้วระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ โอ้โห นี่ครับ ยังมีดอกหญ้าติดอยู่เลย <laughs> ไปลุยเทรลเมื่อสองวันก่อนครับ อันต่อไปคือ หูฟังครับ หูฟังบลูทูธนะครับ อันนี้ช่วยให้ไม่เบื่อหน่ายในการวิ่งระยะไกลนะครับ มีเพลงฟัง ต่อไปก็นาฬิกาครับ กามิน ตัดสินใจซื้อในราคาที่เรียกว่าสูงพอสมควรเลยนะครับ เกือบหมื่น นี่ขนาดราคาลดแล้วนะครับ แต่เป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรุ่นกามิน สองสามห้า นะครับ ซึ่งเหมาะกับการวิ่งอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถลงน้ำว่ายน้ำได้นะครับ มีไว้ก็เพื่อดูการเต้นของหัวใจนะครับ เขาจะเตือนเรานะฮะ เมื่อหัวใจเต้นมากๆ อ้าว นี่ครับ อันนี้ทุกหลายคนจะสงสัย ถุงซิปทำไมต้องใส่ไว้ในกระเป๋าด้วยครับ เอาไว้ใส่โทรศัพท์ครับ เวลาฝนตกกันน้ำครับ แล้วก็อันนี้อีกอันนึง เป็นมีดพับครับมีดพับนี่หนักหนักพอสมควรเลยนะมีดพับผมให้ดูฮะเอาออกไหมเนาะโอ้ครับด้วย เป็นมีดพับนะฮะ มีดอเนกประสงค์ มีติดเอาไว้ครับเผื่อเวลาจำเป็นต้องใช้นะ สมมติไปวิ่งในป่าหรืออะไร หรือเอาไว้เผื่อยามฉุกเฉิน จะป้องกันตัวคงไม่ทันนะครับ เพราะว่ากว่าจะควักออกมาได้ <laughs> แต่เอาไว้ใช้ครับเผื่อเหลาไม้หรือตัดอะไรตัดช่วงตัดเชือกอะไรแบบนี้ครับ ครับ ก็คงมีแต่เท่านี้แหละครับสัมภาระในการอ้อแล้วก็มีโทรศัพท์ที่กำลังถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้อยู่ครับ ก็เอามาให้ดูเพราะหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามกับผมว่าคาดกระเป๋าวิ่งไปทำไมนะครับ ในกระเป๋ามีอะไรนะครับ คงทราบกันจนละเอียดหมดแล้วนะฮะแบบไต่หมดแล้วอ้อมีอีกอันนึงครับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดกัน อยู่ด้านข้างๆ อันนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยที่เก็บเงินนะฮะ <laughs> เพราะเมื่อก่อนไม่ใส่เงิน แต่เวลาหิวน้ำมากๆ ไม่รู้จะไปเอา ตังค์ที่ไหนซื้อ ทั้งนี้ที่จริงนะเขาเขาสามารถที่จะ ตอนนี้แผงถ่าน เอ๊ะ นาฬิกาไปไหนละ ก็ไม่ใช่นาฬิกา อันนี้ฮะ เป็นไฟครับ ไฟ ตอกแตกตอกแตกนะฮะ สีแดงๆ เมื่อก่อนวิ่งกลางคืนนะ เพราะว่าผมจะว่างตอนกลางคืนประมาณทุ่มหนึ่ง เนี่ยครับ เป็นไฟใช้แบตเตอรี่กระดุม ก้อนเดียว แต่ดีนะครับนี่ครับ มีเอาไว้เพื่อติด ให้รู้ ว่ามีคนวิ่งอยู่ตรงนี้ เวลากลางคืนกลางคืนรถลาจะได้ระมัดระวัง นะครับอันละร้อยเองครับสามารถไปซื้อได้ที่ ดีคาตันอะไรนะผมไปซื้อมาจากพัทยา ไม่รู้อ่านชื่อร้านก็ถูกป่ะ ครับผม ก็คงมีแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมผมบ๊วยบ่อวิน สวัสดีครับ